Perchlorate ก็คือเกลือ มันประกอบด้วย Ammonium ซึ่งนั่นก็คือไนโตรเจนและไฮโดรเจนและคลอเรตซึ่งประกอบด้วยคลอรีนและออกซิเจน
เกล็ดสีขาวไร้กลิ่นไม่ระเบิดง่ายๆหากถูกปล่อยไว้ตามลำพังอย่างไรก็ตามมันจะระเบิดได้ง่ายถ้าถูกปนเปื้อนหรือปะปนกับเชื้อเพลิงอื่นๆ
เพื่อให้คุณมองเห็นภาพ Ammonium Perchlorate จะมีออกซิเจนผสมอยู่ร้อยละห้าสิบโดยน้ำหนักเมื่อเทียบกับอากาศที่เราหายใจซึ่งมีออกซิเจนอยู่ประมาณร้อยละยี่สิบเก้า ดังนั้นมันจึงมีออกซิเจนมากกว่าและก็ทำให้เชื้อเพลิงส่วนใหญ่จุดระเบิดได้รุนแรงกว่า
Ammonium Perchlorate ถูกใช้ในเครื่องยนต์เชื้อเพลิงแข็งของจรวดเป็นจำนวนมากสำหรับนาซาและกองทัพ มันเป็นสารเคมีในเชื้อเพลิงจรวดที่ปลดปล่อยออกซิเจนซึ่งจำเป็นในการจุดระเบิดของเชื้อเพลิง หนึ่งในลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของ AP ก็คือโครงการกระสวยอวกาศของนาซา วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก กระสวยอวกาศเชลเลนเจอร์ระเบิดขึ้นหลังจากบินขึ้น เจ็ดสิบสาม วินาทีทำให้นาซาต้องระงับเที่ยวบินทั้งหมดของกระสวยอีกสองลำ แต่เพปคอนยังคงผลิต Ammonium Perchlorate ต่อไปและเก็บเอาไว้ Ammonium Perchlorate ไม่เคยถูกเก็บรวบรวมไว้ในที่เดียวกันมากขนาดนี้มาก่อนเลย
เรามี Ammonium Perchlorate ประมาณ สิบ ล้านปอนด์ครึ่งถูกเก็บไว้ที่เพปคอนฟอร์ตเวิร์ธ เพปคอนมีอาคารหลายหลังในพื้นที่ราวๆ สิบห้า เอเคอร์ อาคารต่างๆถูกสร้างจากไฟเบอร์กลาสเสริมความแข็งแรงด้วยแผ่นพลาสติกเนื้อตรงและคาน แล้วก็ ตรงเสาโลหะอีกด้วย ที่เป็นเช่นนี้ก็ เอ่อเพราะว่าธรรมชาติของ Perchlorate มีความกัดกร่อนสูงมาก
เช้าวันที่ สี่ พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ถัง AP เปิดถังหนึ่งติดไฟ
มันเป็นการสังเกตของเราว่าการดูแลรักษาโรงงานไม่ดีนัก มีความเป็นไปได้สูงมากที่ Ammonium Perchlorate ส่วนใหญ่ที่นั่น มีระดับการปนเปื้อนต่ำมาก
ไฟจากถังเก็บหนึ่งลามไปยังถังเก็บอื่นและโครงสร้างไฟเบอร์กลาสอย่างรวดเร็ว เครื่องมือเดียวที่คนงานมีเพื่อต่อสู้กับไฟก็คือสายยางในสวนซึ่งมันไม่เพียงพอ
กับ Oxidizer ระดับ สี่ เช่น Ammonium Perchlorate มันไม่มีวิธีดับไฟที่ใช้ได้จริงๆ มันเกิดขึ้น คุณก็จะไม่มีทางฉีดน้ำใส่มันได้มากพอเพื่อจะสกัดการลามของไฟ พนักงานที่เพปคอนจากการวิเคราะห์และการตรวจสอบเพิ่มเติมแสดงให้เห็นว่าการอบรมเรื่องความปลอดภัยที่พวกเขาได้รับ รวมถึงถ้ามีไฟไหม้ในโรงงานให้รีบเผ่นทันทีเลย
กับลมที่พัดเข้าใส่ไฟไหม้ได้กลายเป็นกองเพลิงขนาดใหญ่ที่ลุกลามไปทั่ว
เมื่อได้รับความร้อน AP เริ่มปลดปล่อยพลังงานของมันเข้าสู่ขั้นตอนการไหม้ตัวเอง มันปล่อยออกซิเจนจำนวนมากออกมา และมันก็เข้าสู่สิ่งที่เรียกว่ามวลวิกฤต
และความร้อนไม่กี่ร้อยองศา AP สามารถไหม้ตัวเองและทำหน้าที่เป็นตัวปล่อยออกซิเจนและเชื้อเพลิงของตัวเอง ปฏิกิริยาลูกโซ่เกิดขึ้น โรงงานตกอยู่ท่ามกลางกองเพลิง ถังโพลีเอทิลีนพุ่งไปยังโกดังเก็บใกล้เคียงและทำให้ AP มากขึ้นติดไฟ
การจุดชนวนเป็นการระเบิดอย่างรวดเร็ว ซึ่งตรงข้ามกับไฟไหม้หรือการลามของไฟ ซึ่งเป็นการระเบิดอย่างช้าๆ สิ่งที่เกิดขึ้นที่เพปคอนก็คือการระเบิดเพราะมันก่อให้เกิดคลื่นกระแทกครั้งสุดท้ายนั่น
ไฟไหม้อยู่ประมาณ ยี่สิบ นาที ก่อให้เกิดความร้อนมหาศาลก่อนการระเบิดที่ก่อให้เกิดคลื่นกระแทกครั้งแรก
มันลามไปในโกดังเก็บ Ammonium Perchlorate เหมือนกับเทียนโรมันเลยทีเดียวครับ และจากนั้นความร้อนที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและคลื่นความร้อนก็ทำให้ Ammonium Perchlorate ระเบิด
มีการระเบิดทั้งหมดเจ็ดครั้ง นักผจญเพลิงซึ่งรีบมาที่เกิดเหตุต้องเจอกับคลื่นกระแทกและต้องประเมินคู่ปรับของพวกเขาใหม่
ในขณะที่เรากำลังขับรถไปตามทางลูกรัง ผมเปิดหน้าต่างรถเอาไว้แล้วก็เกิดการระเบิดอีกครั้งหนึ่ง ผมรู้สึกได้เลยว่ามันกระแทกผม ไม่ใช่ว่ามันสร้างความเสียหายใดๆแต่ผมรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนของการระเบิดได้
เพื่อทำให้วิกฤตการณ์เลวร้ายลงไปอีกมีท่อแก๊สธรรมชาติอยู่ใต้โรงงานพอดี
การระเบิดครั้งสุดท้ายซึ่งวัดได้ประมาณ สามจุดห้า ตามมาตราริกเตอร์เกิดขึ้นเหนือท่อแก๊ส มันเป็นท่อแก๊สขนาด สิบหก นิ้วที่ส่งแก๊สให้เมืองลาสเวกัสเนวาดา
หลังใช้เชื้อเพลิง AP จนหมด ไฟก็เริ่มมอดไปเอง แต่ท่อแก๊สที่แตกส่งเปลวไฟใหม่พุ่งขึ้นสูงหนึ่งร้อยฟุต มันไหม้อยู่เกือบหนึ่งชั่วโมงก่อนที่ท่อจะถูกปิด
มีการสงสัยมากในเบื้องต้นของการสืบสวนว่าท่อแก๊สอาจจะมีส่วนอย่างน้อยในการก่อให้เกิดหรือว่าช่วยแล้วก็สนับสนุนการระเบิดเหล่านี้นะครับ
มันใช้เวลาหลายเดือนในการสืบสวนโดยทีมผู้เชี่ยวชาญที่จะระบุสาเหตุของการระเบิด
เราถูกสั่งให้นำคนที่เหมาะสมพร้อมเทคโนโลยีที่เหมาะสม เพื่อเข้าใจว่ามันเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง
สิ่งที่ฝ่ายสืบสวนคาดเดาก็คือสะเก็ดของการเชื่อมปลิวไปตามลมเข้าไปยังถังเปิดและทำให้ AP ติดไฟขึ้นมา
สิ่งที่เราพบก็คือมันมีการเชื่อมและสิ่งที่เรียกว่าการตัดด้วยเปลวไฟกับโครงสร้างเหล็กบางชิ้นในอาคารผึ่งแห้ง
ถัง AP เปิดเป็นสิ่งที่พบเห็นได้ทั่วไปในบางพื้นที่ของโรงงาน แต่นั่นหมายความว่าพวกมันจะถูกปนเปื้อนจากฝุ่น ไฟเบอร์ และสารปนเปื้อนอื่น ก่อให้เกิดส่วนผสมที่เหมาะสม ถังเก็บ AP ก็มีส่วนช่วยให้เกิดความร้อนมหาศาลและการจุดระเบิดได้
พวกเขาเลือกที่จะเก็บ Ammonium Perchlorate ไว้ในถังเก็บหลายชนิด หนึ่งในถังเก็บที่พวกเขาใช้ก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าถังอลูมิเนียม อีกถังหนึ่งที่ใช้ก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าถังโพลี และมันก็เหมือนถัง ห้าสิบห้า แกลลอนที่เล็กกว่า ถังเก็บทั้งสองชนิดนั้นเป็นถังส่วนใหญ่ ตอนนี้เรื่องน่าเศร้าก็คือว่าหนึ่งในสูตรมาตรฐานสำหรับเชื้อเพลิงแข็งของจรวดก็คือ Ammonium Perchlorate ประมาณร้อยละเจ็ดสิบโดยน้ำหนัก อนุภาคอลูมิเนียมร้อยละสิบห้าโดยน้ำหนัก และตัวผสานยางร้อยละสิบห้าโดยน้ำหนัก
ถังโพลีเอทิลีนคือที่มาของตัวประสานยาง และถังอื่นเป็นที่มาของเชื้อเพลิงอลูมิเนียม
และเมื่อรวมทั้งหมดเข้าด้วยกัน มันก็กลายเป็นเชื้อเพลิงแข็ง
หลังฝ่ายสืบสวนตรวจสอบหลักฐานที่เหลือในที่เกิดเหตุ และทำการทดลองหลายชนิดกับ Ammonium Perchlorate สาเหตุของการระเบิดก็ชัดเจนยิ่งขึ้น
คำถามก็คือ Ammonium Perchlorate ระเบิดได้อย่างไร คำตอบคือมันระเบิดได้เมื่อมันได้รับความร้อน และแน่นอนที่สุดว่ามันได้รับความร้อนมหาศาลจากการที่เกิดไฟไหม้ที่นี่ ไฟเหล่านั้นร้อนจัดมากเพราะมันได้รับเชื้อเพลิง Ammonium Perchlorate ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัว Oxidizer
หายนะที่เพปคอน แสดงให้เห็นความสำคัญอย่างยิ่งยวดในการเก็บ AP อย่างเหมาะสม
ผมคิดว่ามีหลายอย่างที่เราได้เรียนรู้หลังเกิดหายนะ และแน่นอนว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ วัฒนธรรมความปลอดภัยในองค์กร ซึ่งผลิตสารเคมีเหล่านี้ และจำไว้ว่าของพวกนี้ถูกเก็บไว้ในลานจอดรถ
มีจำนวนหลายพันปอนด์ถูกเก็บไว้ใกล้ๆกัน แล้วเราก็รู้ว่าสารเคมีใดที่มีโอกาสระเบิดได้ว่านั่นเป็นปฏิบัติการที่แย่มาก อันที่จริงควรจะเก็บไว้ในปริมาณน้อย และก็กั้นเป็นส่วนๆด้วยผนังคอนกรีตหรือว่าอะไรแบบนั้น ถ้าพื้นที่หนึ่งติดไฟขึ้นมา มันก็จะได้ไม่ลามไปถึงส่วนที่เหลือที่มีสารเคมีเก็บเอาไว้
นับจากนั้น Pacific Engineering Company of Nevada ก็เปลี่ยนชื่อของตนเป็น Western Electrochemical และย้ายไปอยู่ในที่ห่างไกลยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม ตอนนี้พวกเขาคือผู้ผลิต AP รายเดียวในอเมริกาเหนือ